สวัสดีคุณหมอปาล์ม ก็เคสนี้ก็มาเจอเคสที่ เป็นนกนะคะ เป็นนกที่ ตกลงมาจากรัง
อืม
อันนี้คุณหมอไปเก็บมาได้มาจากที่ไหนคะ
มาตอนเช้านะคะมาทำงานลงจากรถกำลังล็อกรถเลยเดินผ่านหลังรถเห็นกระจกหลังรถแวบๆนะคะตัวอะไรสีเนื้อเนื้อกระพือกระพืออยู่ ตรงกระจกหลังรถค่ะเขาตกลงมาจากไหนไม่รู้แล้วก็แปะอยู่ที่กระจกหลังรถค่ะก็เลยต้องเก็บมาช่วยมาค่ะเอาใบไม้ห่อแล้วพามาที่คลินิกนะคะ แล้วก็เนี่ยต้องคอยป้อนอาหารกันเนาะ ตั้งชื่อเด็กน้อยว่าอลินน่ารักน่ารัก
แล้วคิดว่าเป็นเพราะอะไรถึงเขาถึงได้เก็บเขาได้คะ
เขาอาจจะพลัดตกมาจากรังค่ะ หรือว่าลมแรงหรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็น น่าไม่เคยจอดรถใต้ต้นไม้น่าจะเป็นที่บ้านค่ะใต้หลังคาอย่างเงี้ยเขามีนกไปทำรัง
คิดว่าเป็นนกอะไร
อาจจะเป็นนกกระจิบนกกระจอกทั่วไปค่ะเพราะตัวค่อนข้างเล็กเนาะ
ตัวนี้ยังไม่ลืมตานะคะ ตัวนี้ยังไม่ลืมตา เคยได้ยินเรื่องเล่าของ นกที่เขาทำรัฐประหารกันในรังไหม
เป็นยังไงคะพี่แจง
ก็อันนี้เรามาสันนิษฐานกันนะว่าปัจจัยที่ทำให้เขาตกหล่นลงมาจากรัง
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
นะ
อิทธิพลของลม
หนึ่ง
อิทธิพลของฝน
อืม
แม่ทำลายรัง
ใช่
เพราะว่าทะเลาะกับผัว
อ๋อตีกัน
ตีกันเป็นไปได้ไหม
ตก ลูกโดนลูกหลง
เป็นไปได้ไหม
น่าจะเป็นได้ยากนะคะ
<laughs> ก็มันมีเรื่องเล่านะคะ ไม่รู้จริงไม่จริงนะคะ
<laughs> อืม
ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ การ กาฝาก ในรัง ก็จะมีนกตัวที่เอามาฝาก เอาไข่มาฝากนะเขา จะพยายามที่จะคลอดก่อน ล้ำหน้าเพื่อนในรังเนี่ย1 วัน เพื่อที่ให้เขาได้มีสารอาหารครบแล้วก็โต แล้วก็สามารถที่จะดันเพื่อนตกจากรังได้
อืมเก่งจังเลย
เอออาจจะเป็นปัจจัยนั้นนะ
เหรอเออเป็นนกสายพันธุ์อะไรคะ
ได้ยินเสียงร้องไหมดุว่าวดุว่าว
อ๋อเขาร้องอ๋อ
นกกระเหว่า
นกกาเหว่าเหรอคะ
นกกระเหว่าจะเป็นตัวที่ เขามีความร้ายกาจทั้งแม่ทั้งพ่อเหมือนกับ
อืม
ขบวนการของเขาก็จะทำงานร่วมกัน พ่อแม่จะไม่สร้างรังเอง จะแบบ ซุ่มพ่อจะซุ่มอยู่ แล้วก็พ่อจะล่อแม่เจ้าของรังนี้ออกไป แล้วก็ส่วนแม่ของนกกาเหว่าก็จะมีการฟักไข่ในตัวไปแล้วล่วงหน้า1วัน
อืม
แล้วก็จะไปวางไข่ในรังเพื่อนให้เพื่อนเลี้ยงให้
อืม อืม
โดยที่การ เลี้ยงให้ของเขานี่ก็จะไป อาจจะไปทำลายไข่ของตัวที่เขาจะฝากก่อนเพื่อไม่ให้แม่จับได้
อืม
เพื่อไม่ให้แม่เจ้าของรังนกจับได้แล้วเขาก็อาจจะกินแล้วก็ทำลายไข่
อ๋อ
หรือว่าจะผลักลงตกน้ำตกพื้นเหมือนกับตกลงบนรถหมอนี่ก็ได้
อ๋อ อ๋อก็คือนี่น้องอลินตกมาเพราะว่าอาจจะมีน้องกาเหว่าดันออกมาใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมันมีเสียงร้องหรือเปล่าเพราะนกกาเหว่านี่ถ้าเสียงร้องมันก็จะว้าวว้าวกาเหว่ากาเหว่าว้าวว้าวอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ อืม
ได้ยินเสียงร้องบ้างไหมอยู่แถวแถวบ้าน
อาจจะร้องเพลงนะว้าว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 
ทำไมหัวเราะ อันนี้สันนิษฐานกัน ก็เลย นำมาฝากไว้อาจจะดันตกลงมา แล้ว
แล้วแบบนี้เราจะต้องช่วยน้องอลินต่อไปยังไงดี
แล้วหมอมีแผนในการดูแลน้องนกเป็นยังไง
เนี่ยค่ะหลักๆก็เขาให้ต้องกกไฟอุ่นก็ให้ความอบอุ่นเอาไฟมาจ่อมาส่องถุงน้ำอุ่นมาวาง เหมือนแบบให้แบบอุณหภูมิสูงเขาเห็นไหมยังไม่มีขนค่ะแล้วเนี่ยป้อนอาหารแทนคุณแม่
ต้องให้กิน วันละกี่รอบ
โอ้ย อาจจะช่วงแรกๆก็ชั่วโมงละครั้ง2 ชั่วโมงครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำต้องป้อนไหมคะ
ก็อาหารเขาจะเป็นอาหารที่มันมีแบบน้ำแช่น้ำมาอยู่แล้วค่ะมันก็เลย จะได้น้ำจากส่วนนี้นะคะเห็นไหมคะแปะชื่อเรียบร้อยน้องอลิน
ก็ตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นนกกระจอกแล้วกันเนาะ
อ๋อ
ถ้าสมมติอยู่บนหลังคา มันก็จะมีนกกระจอกที่เข้ามาอาศัยอยู่
ค่ะ
ใกล้ๆบ้านเรือนแล้วก็นกเขาชวานกเขาชวาก็จะตัวเล็กกว่านกเขาใหญ่ นกเขาชวาก็จะชอบอาศัยอยู่ตามใกล้ๆบ้านเรือนเช่นกัน
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นถ้าเป็นนกเขาชวามันจะมีจะงอยปากที่ยื่นยาวแล้วก็ใหญ่กว่านี้อันตัวนี้น่าจะเป็นนกกระจอกบ้านนกกระจอกบ้านนกกระจิบบ้านมากกว่าแล้วก็หลักการเลี้ยงก็ให้อาหารที่เป็นอาหารของเขา
อืม ค่ะ
ก็ได้ทุก2 ชั่วโมงหยอดหยอดป้อนนะคะแต่ว่าส่วนมากถ้าสมมุติว่า
อืม อืม
คนที่เชี่ยวชาญจริงๆอ่ะ เขาก็จะมีวิธีการเลี้ยงให้เจริญเติบโตได้แต่ตัวนี้น้องอลินนี่เนื่องจากเขาเล็กมากๆมากๆมากๆคือเหมือนกับ เพิ่งเบาะออกจากไข่อะแล้วก็ตกลงมาเลย
อืม
ก็ไม่รู้ว่าระบบย่อยอาหารที่เราป้อนให้เขาจะ จะได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ทำเต็มที่แล้วกัน
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญมันจะมีอาหารที่คล้ายๆนม แต่ว่านกทานนมไม่ได้นะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เนื่องจากไม่มีเอนไซม์ย่อยหรือเปล่า
มีตัวย่อยใช
ค่ะ
่
แต่ว่าพ่อกับแม่เขาในเวลาที่เขา ทำให้ลูกกินตอนเด็กๆอ่ะมันจะเหมือนนม
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเป็นนมนกของเขาผสมน้ำลายนั่นแหละเข้าไป
ค่ะ มาป้อน
ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะโตหรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้ความอบอุ่นร่างกาย แล้วก็ป้อนอาหารที่เป็นอาหารสำหรับ มันจะเป็นอาหารที่ทำเลียนแบบธรรมชาติ นกแรกเกิด ก็ซื้อมาแล้วก็ เหมือนกับเอามาผสมน้ำแล้วก็หยดหยดคล้ายๆนม แต่ไม่ใช่นม
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
นกทานนมไม่ได้ แล้วก็นกก็ไม่สามารถที่จะกินซีรีแลกได้เช่นกัน
อืม
ก็เวลาสังเกตเวลาเขาหิวนี้ก็เขาก็จะอ้าปากลองงับแต่ว่าถ้าเขากินอิ่มแล้วเขาก็จะหยุดนอนนิ่ง
อ่า ค่ะ
แล้วก็ ให้ความอบอุ่นร่างกาย แล้วก็ดูการขับถ่ายของเขา
อืม
ถ้าสมมติว่าระบบขับถ่ายระบบการกินมันโฟเราก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นให้เขารอดได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่รอดเขาคงต้องส่งน้องให้เขาไปสู่สุคติเนาะแล้วก็เกิดมาใหม่ที่อยู่ใน
ค่ะ
บอกให้พ่อแม่ทำรังให้ดีขึ้นกว่านี้แล้วกัน
<laughs> ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ก็
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา อันนี้คือช่วงนี้มันน่าจะเป็นฤดูมรสุมหรือเปล่า ลมพัดแรงแล้วก็ ฝนตก
อืมพัดตกมาอัด
ถ้าสมมุติว่าไม่มีเจ้ากระเหว่าคุณหมอต้องกลับไปดูนะว่ามีดูว่าวหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยได้ยินนะ
ดูว่าวเลยกลายเป็นผู้ร้ายเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้
ดู ท้องอืดหรือเปล่าเนาะ
เหมือนกับระบบมันไม่ย่อยนะคะ เหมือนกับระบบไม่ย่อย
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีนม เราทำนมคล้ายๆนมนกแม่ไม่เป็น เราอาศัยแต่อาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปอาจจะ
อืม
ไม่ย่อยเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่า ดูเขาก็ เหมือนกับท้องอืดนะคะ
อืม หรือเขาไม่ค่อย move ไม่ค่อยเดินเลยเนาะ
อันนี้วันที่2เหมือนกับเขาอ่อนแรงลง หรือว่าใครเคยเลี้ยงนก เล็กขนาดนี้ก็ลองให้คำแนะนำทางคลินิกอันยองได้นะคะ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็ มีมาหลายตัวอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุของที่เกิดจาก กับเขานี่ก็คือแมวตบก็มีเยอะนะคะ
ก็
แมวตบปีกหักอะไรเงี้ย
ติดกาวดักหนูด้วย
แล้วก็โดนทำร้ายมาโดนยิงโดนรถชนอย่างเงี้ยก็
อ่า
นำมาบ่อย แต่เนื่องจากเขาเป็นสัตว์ พิเศษเนาะ บางทีการดูแลก็จะยากนิดนึง
อืม
ชอบนกไหมคะ
ไม่ก็ไม่นกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ
ไม่เคยนกใช่ไหมคะ
ก็เกือบเกือบแต่ก็ยังไม่เคยนกเท่าไหร่
ไปอีกแล้วนะหาความรักอีกแล้วนะ
แล้วพี่แตงเคยนกไหมคะ
ตลอดเลย
เฮ้ยไปนกเขาหรือว่าเรานกเอง
นกเขา
โอเคค่ะ
ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะตกลงมาแล้วก็ ตัวนี้ปีกหัก
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะดามยังไงก็คงได้แต่อยู่นิ่งๆใช่ไหมตัวนี้คือจะเป็นตัวที่ใหญ่กว่านิดนึงแต่ว่า
อ๋อ ใช่
ปีกตรงขาหัก
อ่า
ขาหักตัวนี้
อ่าอ่าตกลงมา
ตกลงมาตัวนี้ก็
มีกระดูกโผล่ด้วยค่ะ
น่าจะเป็นนกกระจิบ แล้วก็
อืม
คำแนะนำในการพอเราเจอนกพวกที่ตกลงจากรังเนี่ยเราจะช่วยให้เขามีชีวิตรอด ก็คงต้องให้อาหาร
อ่า
ทุก 2 ชั่วโมงแล้วก็คอยให้ความอบอุ่น
อ่า ค่ะ
แล้วก็ลุ้นดูว่าระบบเขาจะมูฟหรือเปล่าให้อาหารที่เป็นอาหารนกเฉพาะนกเล็กๆนะคะ
อ่า ใช
มันจะคล้ายๆนมเนี่ยแต่ว่าข้อสำคัญนกทานนมไม่ได้เพราะว่าไม่มีระบบย่อยของ
่ อืม
ไม่มีเอนไซม์ย่อยน้ำนม ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ใครมีข้อแนะนำก็
แนะนำในการเลี้ยงลูกนกเล็กๆค่ะ
คอมเมนต์ลงมาแล้วกันนะคะสำหรับ คลิปนี้ จะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ